สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้เราจะมารีวิว Hemoxian นะครับผม เจ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า Juilian Juilian ไม่รู้ว่าเป็นสาวผีดิบนะครับผม มันเป็นคล้ายๆเอาเอาคิดง่ายๆก็เป็นเหมือนกันกันดั้มอ่ะ เป็นกันพาที่ต้องมาประกอบเองนะ ประกอบแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ใครที่สั่งรอบแรกไปนะ มันจะมีเป็นสีเนื้อธรรมดาแถมให้ แต่ถ้าเกิดสั่งแบบธรรมดามันก็จะเป็นเนี่ยตัวเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยเนี่ยตัวสีฟ้าๆที่ผมสั่งตอนแรกถ้ามันไม่มีสีเนี้ยผมก็ไม่เอาเหมือนกัน เพราะว่าไม่ค่อยชอบสีฟ้าๆเท่าไหร่ แต่พอว่าถ้าพีตอนแรกปุ๊บมันจะได้โบนัสเป็น part สีไอตัวสีเนื้อมาด้วยก็เลยอ่ะจัดไปปุ๊บตัวนี้นี่ด้านนี้เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ด้วย นี่ด้านนี้ก็จะมีหัวด้วย แล้วตัวนี้ความพิเศษคือมีไฟมาให้ด้วย แล้วก็มีหน้าอกสามแบบหนึ่ง สอง สาม มีลูกตุ้มลูกตุ้มก็มีไฟ นี่ลูกตุ้มก็สามารถเปลี่ยนได้หลายแบบด้วยนะ แล้วแต่เราจะเอามาเล่นปึ๊บนี่แล้วก็มีจัดแอคจัดอะไรให้เรามีเลื่อยด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง
I am UNKNOWN Party ที่นี่พร้อมสร้างความสนุกทุกวันทุกคืนไม่มีหยุดไม่ว่าเกมของเล่นรีวิวมากมายอยากสนุกก็เข้ามาเลยจะไปทุกยุคให้ร้องอุปตาไม่ให้ Yeah, yeah สายคอนเทนต์แต่กดถ่าย story แกใส่หากระทิ้งโพสกันรัวรัวเสียงหัวเอาว่ากลบทุกปัญหาปลดล็อกใจเหมือนทนด่านทั่วชั่วแกใส่ทั่ววดสายยกแก้วมานั่งล้อมวงฉันเลยกันน้ำมันแล้วใครมาคนเดียวก็ได้เพื่อนกลับบ้านเพราะมันได้สดังเกินจอมือถือรับไว้ไหม
มาแล้วครับผมไวเหมือนโกหก เพราะว่าเอาจริงๆผมมีการเอาไปต่อแล้วเรียบร้อย เพราะว่าตอนแรกจะทำคลิปตอนต่อด้วยนะ แต่ว่าดูจากแผงและแผงมันเยอะมาก ถ้าทำคลิปน่าจะยาว ก็เลยอะไปต่อให้เสร็จดีกว่า แล้วค่อยมารีวิวทีเดียวในกล่อง ก็จะมีนี่เลยครับผมเป็นตัวคู่มือบอกว่ามีมืออะไรบ้าง แล้วก็มี นี่คืออะไรไม่รู้อะเหมือนกับลงทะเบียนลูกค้าด้วยนะ ก็มีเป็นบัตรกลมๆ คล้ายๆการ์ดนั่นแหละ แล้วก็มีคู่มือ ก่อนดูคู่มือ อันนี้เป็นกล่องที่จริงมันมีตัวไฟแล้วก็แบตมาให้นะ อันนี้พอประกอบแล้วมันก็จะไม่ มันก็จะเป็นไม่มีอะไรแล้ว มีไฟเป็นแผงวงจรสองอัน แล้วก็มีแบตเตอรี่ให้สี่ก้อน ส่วนตัวนี้ที่จริงไอ้ตรงเนี้ยมันใส่อะไรมาจำไม่ได้แล้ว มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ มันใส่มาแต่ว่าเอาออกมาแล้วอันนี้เป็น decal น่าจะเป็น decal น้ำนะ แต่ว่ายังไม่ได้แปะ แล้วก็อันนี้ถ้าใคร pre-order ไว้ จะได้การ์ดแข็งอันนี้ด้วยเป็น limited สำหรับคนที่ pre นะ นี่สำหรับคนที่ pre-order ไว้ แล้วก็คู่มือเล่มใหญ่เป็นสี นี่เขาจะจะมี art นี่ถ้าเป็นตัวจริงๆ ตัวดั้งเดิมเลยเขาจะเป็นตัวสีฟ้า แต่ว่าผมชอบแบบตัวสีเนื้อมากกว่าก็เลยต้องจำใจต้องเอาตอน pre นะ การต่อเยอะมาก คู่มือดูง่ายต่อง่ายพอต่อจริงๆแล้วต่อไม่ยากเลยนะแต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่ผมเป็นประเภทชอบตัดปุ๊บไม่อยากให้มันเห็นรอยเกรดเราก็ต้องมานั่งเก็บเกรดมันก็เลยช้า นี่ขนาดไม่ทำสีนะ ถ้าทำสีจะขนาดไหนน่าจะนานอีกอะนี่เขาก็จะมีบอกลูกเล่นของแต่ละอย่าง ปึ๊บมีไฟ มีอาวุธเสริมสามารถเอามาเปลี่ยนได้นี่มีการจัดท่า ดูว่ากล่องมันสามารถเก็บ part ได้ด้วยนี่แบบนี้ ปึ๊บแล้วก็มี art art ให้ดูนิดหน่อย art ตอนโปรโมทนะ มีมีหัวแบบกะโหลกเปลี่ยนด้วย โอเค เราก็มาดูที่ ตัวกันเลย นี่ แบบนี้ เอาออกมาดูทีละตัวดีกว่า เท่ากับหนึ่งกล่องอ่ะเราจะได้ทั้งหมด เอามาประกอบนะได้สองตัวนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะประกอบเป็นสีเนื้อหรือสี ฟ้าผมสีฟ้าผมไม่ได้ตัดออกมาเลยก็เลยประกอบแต่สีเนื้อก็จะเป็นแบบนี้นี่หน้าตาน้องแบบนี้ สวยนะงานจีนค่ายนี้น่ะ รายละเอียดดีมากเลยอันนี้ขนาดยังไม่ได้ปัดเงานะ detail ยังสวยข้อต่อยังข้อต่อดีอ่ะ แต่จุดไหนที่มันคมมันก็คมระวังจิ้มนิ้วด้วยนะถ้าใครต่อดู detail โอ้โหสวยงามมาก บางจุดเขาก็ตัดมาให้แล้วนะ นี่แบบนี้ เป็นท่ามืออันนี้เป็นตัวแบบ ตัวเปล่าๆนะคือเราจะได้อันนี้หนึ่งตัวแล้วก็ แบบจัดเต็มอีกหนึ่งตัว แบบจัดเต็มคือตัวนี้ เดี๋ยวดึงออกมาจากฐานก่อน นี่ อันนี้คือ detail แบบจัดเต็ม เขาจะมีลูกเล่นตรงนี้ขยับได้ด้วยนะเราสามารถพลิกกลับมา ปึ๊บ พลิกกลับมามันก็จะเป็นแบบมือแบบนี้ได้อย่างนี้ได้ หรือจะเอาเลื่อย หรือจะเอาเลื่อยไปใส่ก็ได้นะ ใส่แทนไอ้ตรงเนี้ย ดึงดึงไอ้ตรงนี้ออกแล้วก็อันนี้เสียบแทนได้ หรือจะเอามาใส่ตรงขาก็ได้ตรงขานี่ก็เอาสลับกันได้หมดมันเป็นการลูกเล่นที่เขาคิดมาแล้วอะสลับแทนที่กันได้หมด นี่ดูช่วงหน้าอกสวยแล้วตรงนี้เป็นแผ่นยางนะเป็นแผ่นยางแล้วก็แบบสักหลาดด้วย ดูเป็นเหมือนแบบผีจีนมีผ้ายันแปะเหมือนต้องติดดีคอนะมันถึงจะสวย แล้วก็ กิมมิกเด็ดมันคือช่วงขา เดี๋ยวให้ดูช่วงขา นี่ช่วงขามันมีโช้ค เท่มากอะ่ะ เราสามารถ ขยับปุ๊บแล้วโช้คมันขยับตามนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็ขยับได้ detail มันเยอะอะ นี่ตรงนี้ก็ขยับได้ ตรงนี้ก็ขยับได้อีกขึ้นลง อยากให้มันสูงขึ้นมาหน่อยอยากให้มันต่ำขึ้นมาหน่อยปรับได้ปรับได้เยอะมากเลยตัวเนี้ย ตรง part ใสอ่ะเหมือนเขาเคลียร์ใสมาด้วยนะมันจะใสแบบใสวิ้งเลยอ่ะไอ้สีแดงอ่ะ สีเอาแบบยังไม่ต้องติด decal ผมก็ว่ามันมันก็ยังสวยสีเขาแยกมาดีสีทองก็คือสีทองเลยนะ นี่ และนี่คืออาวุธกิมมิคเขาคืออาวุธเป็นลูกตุ้มเหล็กใหญ่ นี่แล้วมันเปิดไฟได้ด้วยแล้วมันตรงนี้แม่งแหลมจริงนะโคตรแหลมอ่ะ เราสามารถเปิดไฟได้ นี่ แต่ไอตัวเนี้ย เสียอย่างหนึ่งคือตอนที่ได้มา ไฟ อีกอันนึงไฟติดสองดวงอีกอันนึงไฟติดดวงเดียวผมก็เลยต้องเอาไอ้ไฟติดดวงเดียวมาใส่อันนี้เพราะว่าพอเปิดไฟแล้วมันมันก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ว่ามันติดดวงเดียวหรือสองดวงนี่แบบนี้มันก็สวยดีนะ ปึ๊บ เรามาดู detail ส่วนอื่นกันบ้าง อันนี้ผมก็ตัดจากแผงที่ใช้อะเอามาหมดเลยเขามีหน้าเปล่ามาให้อันนี้ดีมากสำหรับคนที่ เอาตัวไปทำสีใช่ไหมผมจะมีปัญหาตอนที่ว่าเวลาทำสีอะเวลาพ่นสีเนื้อ ถ้าเราผสมสีไม่ให้มันเหมือนกับสีเนื้อจริงๆอะ มันก็ต้องแบบลำบากตรงหน้าหน้าอาจจะลอยไปหรือหน้าอาจจะมืดไปเขาก็ให้ตัวนี้มาแล้วก็ พ่นสีไปได้เลยแล้วก็ค่อยติด decal เพราะเขาให้ decal พวกตามาด้วยเนี่ย แบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าอกที่ให้มา มีแบบธรรมดาแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ ให้มา มีหน้าอกทั้งหมดสี่อันอะ สามารถสลับเปลี่ยนใส่ได้หมดนะแล้วแต่ชอบนะ อันนี้คือเลื่อยตัวสเปร์อันนี้ไม่ได้ใช้ มันก็จะมีพวกมือเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมันจะมีพวกมือ มือให้มาเยอะมากเลยอ่ะจัดท่าเล่นสนุกเลยแล้วพวกนี้ก็เป็นอะไหล่เสริมที่เราอยากจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนอะไรได้อันนี้เป็นมือสำหรับพวกชุดเกราะ จะเป็นสีดำ และอันนี้ สวยมาก เปิดไฟปุ๊บ นี่เป็นหัวกะโหลกเป็นตาไฟ โคตรสวยอ่ะ detail มันสวยมากเลย ตรงนี้ก็เป็นเป็นดัดได้นะเป็นลวด ดัดได้ แต่คงไม่ได้ใช้อ่ะชอบเป็นหัวผู้หญิงมากกว่า แต่แบบนี้ก็เท่ดีนะหมวดต่อสู้แบบเต็มขั้น แล้วมันก็จะมีแบบให้เราทำอะไหล่สแปร์ไว้ได้นะพวกข้อต่อพวกอะไรที่มันข้อมือเนี่ยที่มันเสี่ยงหักง่ายๆเลยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะอยู่พันต้นๆถามว่ามือใหม่ต่อได้ไหมก็ต่อได้ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องแบบเหมือนผมอะซีเรียสการเก็บเกรดเก็บเกรดคืออะไร สังเกตง่ายๆนะรอยประกบนี่ทุกคนจะเห็นรอยประกบนี่ ถ้าเราไม่เก็บบางคนมันก็จะเป็นไตๆขึ้นมาไม่สวยใช่ไหมแต่ผมว่าต้องการเก็บให้มันเรียบ เหมือนไม่มีรอยตัดอะเนี่ยเห็นไหมสังเกตขาเนี่ย ถ้าคนเขาตัดไม่เรียบมันอาจจะเป็นเห็นเป็นจุดขึ้นมาหรือเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมผมตัดมันจะเรียบไปเลยตัดปุ๊บเสร็จแล้วเราขัดด้วย เนี่ยส่วนขาเราก็ขัดเรียบร้อย มันจะได้ดูแบบ ไม่แปลกมากไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันพอเราเก็บปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีจุดที่บางครั้งอ่ะสีทองอ่ะ เขาเป็นการทำสีจากแผ่นไม้ทีใช่ไหมมันก็จะมีจุดที่เวลาเราตัดเกรดมันจะเป็นจุดดำๆขึ้นมาผมก็เอาสีทองอ่ะไปแต้ม เพราะสีทองที่มีอ่ะเนี่ยๆอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะมีจุดอยู่อันนี้คือผมแต้มสีทองไปแล้วถ้าไม่แต้มอ่ะมันจะเป็นจุดสีดำขึ้นมาแล้วมันดูไม่สวยแต่ว่ามันก็เห็นไม่เห็นไม่เยอะนะ มีไม่กี่ไม่มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีไม่กี่จุดผมก็เลยอ่ะ แต้มแต้มไปเนี่ยอย่างผมเนี่ย ก็ยังเก็บไม่ค่อยดีนะมันจะมีจุดหน่อยแต่ไม่เป็นไร นี่ detail ด้านหลังผมนี่ก็ให้มาให้มาครบอ่ะเอาจริง ถือว่าดีนะราคาไม่แพงแล้วแบบได้คุณภาพขนาดนี้ดีเลยแหละ ถ้าเปิดไฟเต็มสูบก็โอ้โหยังแจ่ม นี่ ชอบตัวที่มันมีไฟจุดที่มันแบบเป็นกิมมิคของมันควรมีเนี่ยแหละ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับ Hemoxian เจ เอส ศูนย์ศูนย์เก้า นะคุ้มๆเลยได้สองตัวพันกว่าบาท เป็นจากค่ายจีนนะตอนนี้ก็ยังพอหาซื้อกันได้อยู่นะ ต่อง่ายต่อสนุกก็ต่อเพลินๆนะผมก็ใช้เวลาต่อไม่กี่วันเพราะว่าต่อ มันก็ไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันในการต่อนะผมก็ เคลียร์งานเสร็จแป๊บหนึ่งผมก็มาเก็บนิดนึงนิดนึงก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันใช้เวลาต่อประมาณวันละชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ตอนแรกอยากจะต่อให้มันเสร็จภายในวันสองวันด้วยแต่ว่างานมันเริ่มเข้ามาเยอะอีกแล้วต้นปีงานก็ เข้ามาต้นปีเหมือนกัน ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม เสียงรถก็มาจอดหน้าบ้านพอดีด้วยนะ กูละท้อ